ขอโทษทีนะคะลูกค้าพอดีว่าไม่มีข้าวผัดหอยค่ะคนต่อไป คนนี้ก็อยากได้ข้าวผัดไม่มีข้าวผัดค่ะลูกค้าร้านนี้ พี่สุดหล่อคนนี้เขาบอกว่าอยากได้ผัด พริกเขียว เรามี ร้านเรานะคะไม่เน้นล้างกระทะนะคะเน้นเอาน้ำสาดๆพอเพื่อที่จะให้มันเกิดการทับถมกันนะคะจะได้แบบว่าเข้มข้นในการกินนะคะโอเคใส่เกลือ เข้าไปอีกนิดนึงโอเค ใส่พริกนิดนึงมาเลย นี่เป็นไงโชว์ควงกระทะแป๊บเอ้ย นี่อันนี้เป็นการเปิดร้านใหม่ของเรานะคะเราเปิดได้มาวันที่5แล้วนะคะเดี๋ยวเราทำให้ไหม้ๆนิดนึงเนาะจะได้แบบกลิ่นหอมๆ อือ หอมฉุยเลยตอนนี้จะไอแล้วพริกเยอะเกินคนบ้าอะไรกินพริก เยอะขนาดนี้นี่ครับ
โอ้โหเค็มเกินนี่แกจะดองฉันปะเนี่ย